K S K S K S. Are you ready? Gang, gang, gangster, here comes the baby. Gang, gang, gangster, you will surrender. Gang, gang, gangster, here comes the monster. กูจะมาเต้นสู้ของกูแทนหมดตู้กูไม่ปัดกูพร้อมสักแกกูไม่มีถอยจะต่อคิวจะเรียงคิวใจเย็นหน่อยกูพร้อมลั่นกูพร้อมไล่ได้ทุกตัวในทุกเกม
คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
เคยบอกเพื่อน
อันนั้นอะ
ปล่อยมันนะปล่อยมันนะ
เพื่อน
ไม่อยากชวนอะไร
ผมต้องส่งเงินเกินเงินแก๊งเพื่อนผมไม่ใช่นี่ แต่ผมไม่ได้จกปูนได้เท่านายไงเพื่อน
อีเนี่ยพี่โบ้มึงตีกับใครวะ
ไม่พี่โบอยู่ไหนนะพี่โบสวัสดีจุดต่อดิพี่
พูดสักที
เขาตายไป
คือกูซ่อมไฟใช่ไหม
อ่า
ซ่อมเสร็จกูก็ไล่แทงแล้วก็มันก็พูดว่าซ่อมเสร็จแล้วครับกูก็ยังแทงไงแล้วพ่อบอกว่าผมบอกว่าเอ้ยซ่อมเสร็จแล้วครับแบบขึ้นเสียงอ่ะนิดนึงอ่ะแบบน้ำเสียงนิดนึงอ่ะแล้วมันก็ชนรถกูคว่ำเลย
ไหนมันอยู่ไหนแล้วมันขี่รถอะไรอ่ะ
สีอะไร
อยู่ตรงไหนอะ
ไม่ถามก่อนครอบครัวสีอะไรจะได้ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอได้หาเขา
ครอบครัวดำอ่ะไอครอบครัวดำอ่ะไอฮุดเหมือนเรเซนอ่ะที่เป็นไอเนี่ยลายหมักลุกอ่ะตรงหัวมันนะหัวฮุดอ่ะ
อ๋อหูลายมาลุกขอรายละเอียดชื่อได้ปะพอรู้ชื่อหรือ
ไม่แต่ฮูดดำอ่ะฮูดดำแล้วก็ไอเนี่ยไอหัวคุมหัวมันเป็นลายสก๊อตอ่ะ
คุมหัวไปแล้วครับไปหาดิหาแล้วก็เดี๋ยวถามเลยง่ายกว่า
นี่พี่มันทำอะไร
เอ้ยแต่ครอบครัวเองพี่เตต้าจะเอาเหรอจะเอาพี่จะเอาโอเค
มันก็ส้นตีนกูไงประเด็นอ่ะ
พี่เลี้ยวครับ ขอใบอนุญาตครับ
ตีกับครอบครัวเนี่ยโปรเทคหลุดไหมเนี่ย
ก็ไปถามมันก่อนว่าด่าทำไม แล้วก็ชนรถทำไม ไม่ต้องไปอะไรก็ได้เพื่อน
เรื่องราวมันเยอะดีเนาะ
เออเอี้ย
เขามีไว้ประดับถามมาเรียวดิ
โปรเทคนี้ไว้ประดับจริง
แล้วก็ผมบอกคือเวลาเรารับโปรเทคมันจะชอบมีแก๊งมาแหลมใส่เราเว้ย
ตอนปลดโปรเทคไม่
คืออาสู้ไฟอะคือซ่อมเสร็จมันยังตีได้ถูกไหม
โอ้
ปกติแล้วมันก็พูดอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วมันก็ชนรถกูแบบพลิกเลยอะตีนมันหลังมืออะ
ตั้งใจอ่ะ
เออเดี๋ยวผมหาแล้วถามมันให้ก็ได้
C8 ดำ
ทั้งเมืองไอ้เหี้ย
แต่มันจำได้ไอ้ฮูดดำอ่ะลายแล้วก็ไอ้ตรงหัวฮูดอ่ะไอ้ที่มันคลุมหัวเป็นลายสก๊อตขาวดำมันฮูดเรียกเซนสมัยก่อนอ่ะ
ลงไปแล้วเดี๋ยวเซนสมัยก่อนเป็นไงล่ะ
ไอ้เลี้ยวเคลียร์เด็กกูไม่ชอบอ่ะมันแบบตามกูส้นตีนกูเนี่ย
ว่าเลยแปลกๆนะ
ไอ้เลี้ยวเพื่อนนะ
มึงก็กระทืบมันเลยไอ้เลี้ยวทำอะไรอยู่ตอนนี้
นะอยู่แลนแดง
เหมือนเขาปล่อยวางกับอะไรนะพี่เลี้ยวอ่ะเหมือนปล่อยวางกับโปรเทคอ่ะมึงอยากทำแล้วก็ทำแล้วกัน
แต่ถ้าเกิดมีผิดพลาดอะไรไม่จ่ายให้นะมึงต้องทำไงก็ได้ให้มันเปิดก่อนก็ถ่ายรูปนะ
เจ็ด
พี่โบแม่งแอบไปกดโปรเทคไอ้เหี้ย
บอลเทคได้ปะ
พี่โบ
กูชื่อเขียวแล้วเลยนะ
พี่สี่เลยนะพี่ขออีกรอบ
ทำหัวไอ้ตรงฮูดคุมตรงหัวไอ้หัวอะตรงคุมโปงอะลายสก๊อต ฮูดดำเลยอะฮูดดำ
ชาตินี้จะเจอมันไหมเนี่ย ไม่ก็เดี๋ยวไปแคป
เดี๋ยวมันก็มาตัวไฟเดี๋ยวมันก็มา
ได้ต้องไป ไม่แล้วก็ของพี่ดังกลวยเป็นในเที่ยหัวฟูสีเหลืองเจอแล้วก็ทืบได้เลยนะ
บอกว่าตกกูอยู่หลังสอนออ่ะ
ใส่ชุดเหมือนประกันอะ
อะไรนะ
ใช่มันน่าจะกูอยู่หลังสอนอมั้ง
อ้าวรู้ได้ไง
แม่แฟนกูบอกกูเห็นไอ้แฟนกูเห็น
เอ้ยมึงเจอของพี่ตัง
ฟังก่อนหูดำลายสก๊อตถูกปะ
ไอ้หูดำหมวกสก๊อตตรงหมวก
เออก็นั่นแหละเออนั่นแหละลายสก๊อตนั่นแหละตรงหัวอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน เอ้าเอ้ยอยู่ไหน
ไม่ต้องแทงนะไอ้เฮเลสไอ้สัตว์
เอ้ยอย่าแทงนะ
ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่นี่ไม่ใช่ครอบครัวมันกินแก๊งเซอริก
โอ้ยเฮีย
อ่ะใช่แก๊งเหรอ
แก๊งครัวไหมพี่
โพทิกนิ้วแก๊งนะ
แก๊งไม่มีเซอริก
พี่ก็ถ่ายรูปให้พี่โบดูดี
แก๊ง
มาขนาดกลางดี
มันฮูดดำอะนะ
มาขนาดกลาง
ก็แย่แล้วไม่มี
ครอบครัว
แก๊ง
เฮ้ยแก๊งอะไร
มึงก็ไปดูสิไอ้เหี้ย
ตัวแก๊งไม่
เถียงกันอยู่นั่น
ไหนตรงไหนไหนกลางไหน คนไหนอะ
นี่ไงตรงนี้เลยเนี่ยที่จอดเยอะๆไม่เห็นเหรอ
แล้วมันไม่แยกโปรเทควะ
มีโปรเทคหมด
หนุ่มๆทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ไม่ทำอะไรครับมาเคลียร์ปัญหา
ขอโทษค่ะ
ผมจำได้เซอริกมันหาคนอยู่ใช่ป่ะมันบอกว่าหาคนเข้าครอบครัว
โบถามมาดิ
ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมใช่หรือไม่
ใช่ใช่ใช่เออมันคือครอบครัวมันครอบครัวเพื่อนครอบครัว
ใช่ไหม
คนนี้ปะวะ
ไม่รู้พี่ถามดิ แต่มันไม่ได้ขีดติดไปนะ
ไม่ใช่คนนี้อ่ะแล้วเขา48ดำ
เขาที่รถอะไรพี่โบ
พี่สลิกครับอยู่ไหม ได้สลิกไหม
พี่ชายของน้ำตาลอยู่ไหม
เออกว่าพี่กูจะเปิดปากคุณ
ครับ
มึงให้พี่โบคุยคนเดียวดีคือรถ
อันนี้พี่ชายเมื่อกี้ได้ซ่อมไฟไหม
ไม่ยื่นเหมือนกดดันเขาพี่
เออพี่กดดันเขาทำไมพี่เลส
อ๋อขอโทษได้ไหมล่ะเฮ้ยกูทำอะไรกูผิดกูไปแล้ว
ครอบครัวหรือแก๊งครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมมีปัญหากับครอบครัวเราอะ เรามีผมเมื่อกี้ผมมีปัญหากับครอบครัวเราไง
เทคเหมือนกันวะ น่าจะปวดเทคก่อน
แดงแดงมันอะไรวะมันมาอยู่ทำไมกันวะ เนี่ย เข้าใจ
เฮียห้าคนเนี่ยตีกันมา
แทงอะไรปกตินี่แหละแล้วเขาซ่อมเสร็จผมก็ไล่แทงแล้วเขาก็พูดว่ามันจบแล้วครับแต่ตามหลักอะมันเล่นได้ครับคุณซ่อมเสร็จแล้วมันก็ตีได้อย่างเงี้ย แล้วเขาก็
เดี๋ยวผมถาม
ใช่แล้วเขามีน้ำเสียงนิดนึงอ่ะแล้วเขาก็ชนรถผมแบบเหมือนตั้งใจให้คว่ำเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ยอมขอบคุณครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับครับ
อยู่ครับอยู่ พี่เบียร์อยู่ไหม
เพราะว่าไง
เขาบอกแป๊บนึงครับ
ใช่ครับ พี่เบียร์อยู่ไหม
นี่คุยดี
มากาแลนฟ้าหน่อยพี่
ทำไมหมดเลยห้าคนอะ ห้าคนยังตี
มึงทำเป็นเรื่องใหญ่เนาะไอ้เหี้ยแค่ตู้ไฟเนี่ย
เราอะไรอ่ะ
เฮียผมเขินนะพี่ดูดิชาวบ้านเยอะจัดเลยเฮียลองคิดถึงสภาพเรามีเรื่องอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ใส่สูตรหรอกไอ้เหี้ยกูบอกเลยอย่างอายพวกใส่สูตรอะ
แต่แกในเฮียกูโคตรเขินนะกูไปดีกว่าเฮีย
อย่างอายไอ้เหี้ยแก๊งไอ้เหี้ย
แกน
ชื่อแก๊งแก๊งไอ้เหี้ยแก๊งห้าคน
เอาไป
โอ้ครับ
กดแก๊งเนี่ยกูว่าไอ้แก๊งก็บอกว่าครัวแล้วตรงเนี้ย
เหี้ย
แป๊บนึงไอ้
เกาะดี
เดี๋ยวพึ่งนะ
พี่โบจะใส่เกาะ
ปิดกระจกรถให้เป็นดำก่อนเดี๋ยวซ่อนละ
ก็ตีนอกเกาะเลยเออห้าคนนี้ก็ห้าไปเลย อุ้มมันเลยห่อเลย
ไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย
ไหน
ไหนได้สองนั่งสองว่าไหนคันได้ไหน
เออนี่ไงเออใช่
ใช่ไหม
ใช่นั่งสองเฮ้ยพี่โบเจอแล้วนี่ไง
เฮ้ยกระจกดำแล้วไอ้ดาเลน ไอ้ดาเลนกระจกดำแล้วมันไม่เห็นเราแล้ว
มันมีตัวดำ
พี่เสียงเบา อะไรพี่เสียงเบา
กระจกดำแล้วไอ้ดาเลนมันไม่เห็นเราละ
ชัดเจนเลยไอ้
ไม่มี
ดูแลสุขภาพด้วยครับ ใครนอนดึกก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ พวกพี่แชททั้งหลาย
ไม่ใช่จำได้หัวเทาเสื้อไอ้ท้ายทอยแดง
แล้วในนี้มีไหม
เปลี่ยนบ้างมันไปเปลี่ยนบ้าง
ตัวดูก่อน
เรื่องวุ่นๆวัยรุ่นเคส
แต่ซีแปดนั่งสองอ่ะ นั่งสองมันก็ต้องดูดิว่าตัวดำไหมอะถ้าตัวดำก็เจอแล้วนี่ไง
ไม่ผมเห็นต้องให้น้องเขาถอดรองเท้าอ่ะเห็นเขาดำหน้าดำ
อยู่แล้วเขาดำอยู่แล้ว
ผมก็ลงไปเล่น <coughs> ลงไปเล่นปกตินี่แหละได้แทงอะไรปกติ
ครับ
แล้วคือเขาซ่อมเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
เก็บรถกัน
คือตามหลักครับมันก็แทงได้เพราะมันซ้อยต่อเนื่องไง get ไหม
get ครับ
คือถ้าเราวิ่งหนีอยู่แล้วเราไม่รอดอะครับมันก็ต้องตายก็เล่นตามอะไรปกติ
สวัสดีครับ
เขาพูดประมาณว่ามันตู้ไฟจบแล้วครับแต่ผมก็ได้แทงอะไรเงี้ยผมไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าผมก็เล่นตามกฎปกติ แล้วเขาแบบมีน้ำเสียงขึ้นมานิดนึงแบบอะไรเงี้ยแบบมันแทงไม่ได้แล้วครับแบบมีน้ำเสียงนิดนึงอ่ะแล้วเขาจังหวะออกตัวรถอ่ะเขาชนรถผมคว่ำเลย แล้วขับไปเลย
อ๋อ
หัวเท้าครับท้ายทอแดง
มันน้องมันไม่รู้หรือเปล่าครับเรื่องกฎซ่อมไฟอ่ะ
ใช่แต่แบบเอาหน้าพูดจาดีหรือเปล่าไม่น่าขับตั้งใจขับผมชนรถผมให้คว่ำอ่ะ
อืมเขาชนด้วยใช่ไหมครับ
ขับคว่ำเลยครับ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเลย
อยู่ข้างหน้าเขาขับแบบขับไปเลยแล้ว แบบไม่ได้มองอะไรอ่ะ
ใช้แล้วก็ใช้ครบแหม
อืม
ดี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 
ให้เขามาขอโทษไหมครับหรือว่ายังไงพี่ชายต้องการอะไรไหมครับ
คือผมไม่ได้หรอกคือผมก็มีแก๊งไงผมแต่ผมไม่อยากอะไรกับครอบครัวไงเพราะว่าแต่ประเด็นคือเขาไม่ได้อ่านกฎแล้วเขามาพูดแบบนั้นแล้วก็
เช็คก่อนเลยครับ
แล้วผมคว่ำ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจอันนี้
ใช่ผมก็งงว่าทำทำไมอ่ะอะไรเงี้ย ผมก็เล่นปกติไม่ได้ผิดกฎอะไรอ่ะ
เรียบปวดหัวผมบอกเลย
แบบมาขึ้นเสียงใส่ผมแล้วก็ขับรถชนผมคว่ำ
ผม
ตั้งอยู่ก็คือหงายท้องเลยครับง่ายๆเลย
อ๋อโอเคครับในมุมพี่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจ
ใช่ผมก็งงว่าชนทำไมชนแล้วหนีด้วยนะประเด็นไม่ได้คุยด้วย
ให้เรียกเขามาไหมเลยครับ
ได้ครับได้
ได้ ไอเจ มากัน
เขาบอกพี่จอยอ่ะ
ครับ โดนแน่
รอแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้
เขาบอกพี่จอยอ่ะ
ได้ดีได้เลย
เออ
ไม่ด้วย
มาแล้วครับ
แต่น้องคนนี้นะครับที่พูดไม่ดี
ครับ
เจเองไปทำอะไรมาหรือเปล่า
พอดี ผมไม่
รับเงินแดงเท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้ว่าเล่นต่อไม่ได้เอ้ยเล่นต่อได้
รับเงินแดงเหรียญเท่าไหร่ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าเองไปชนรถเขาคว่ำอ่ะเองได้ชนไหมล่ะ
เอาเท่าไหร่ครับ
เอา70,000ครับ
อันนั้นผม
เดี๋ยวผมถามไปนะ
ชนครับชน
ผมมีประมาณ15,000 20,000เองครับนะ
แต่ถ้าขายเป็ดได้ผม
ก็คือเราชนแล้วหนีถูกไหม
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมดูว่าเหลืออะไร
ผมหงายท้องเลยแล้วก็ผมก็ขับหนีไปเลยจมูกขับตามไป
หงายท้องเลยเหรอครับพี่ชาย
ใช่ครับใช่ จะดูภาพไหมล่ะมันมีอยู่
ครับไม่เป็นไรครับผมชนจริงครับผมชนจริง
ครอบครัวมีกี่คนครับ
มีตอนนี้มี8ครับ
8เพิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
เพิ่งขึ้นวันไหนเอ่ย
เมื่อวานครับเมื่อวาน แต่น้องน้องผมมันไม่รู้อะดิพี่
โอ้ไม่อะไรครับ
เข้าใจครับคือถ้าไม่รู้ว่าผมพอเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่น่าชนอ่ะไม่น่าชนแบบแล้วก็น้ำเสียงผมว่า มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
พอดี เออ พอดีตอนผมไปอันเนี้ยครับ
ครับ
เขาก็ขึ้นถ้าซ่อมเสร็จเขาก็ขึ้นรถแบบไม่เล่นนะครับ แล้วผมบอกพี่ว่ามันจบแล้ว ผมก็นึกว่ามันเล่นต่อไม่
ใช่ ใช่ผมดีแต่ผม
ขอโทษด้วยครับ
เพราะผมก็ไม่ได้พูดอะไรว่าผมก็เล่นปกติเล่นตามกฎอะเพราะมันแทงได้ต่อให้ซ่อมเสร็จแล้วมันก็แทงได้ครับ
ครับขอโทษนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับพี่
มี8 คนใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ผมขออย่างเดียวเลยผมไม่ขออะไรเยอะ
ครับ
อันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาซีนะเราไปเต้น TikTok ได้ไหมลงประเทศแฮชแท็กลงประเทศ เพลงอะไรก็ได้8 คนหัวโล้นด้วย
ขอโทษด้วยพี่
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับมันยากไหม
คือเต้นในประเทศนี้ใช่ไหมพี่
ไม่เอาเต้นโนสิ
ใช่ครับ คน ใช่ครับไม่ถึงก็เต้นแล้วก็ลง TikTok ผมขอแค่นี้ผมไม่ขออะไรเยอะ
อ๋อคือใส่หัวโล้นในนี้ใช่ไหมพี่แล้วก็ไปอัดลง
ใช่ครับ
TikTok
ใช่ครับ
แล้วก็แท็กไฮเปอร์
ใช่ครับ ขอ8 คนครบนะแล้วก็หัวโล้นด้วย มันยากไปไหม
อืมไม่ยากไม่ยากครับพี่ไม่ยากครับ
ผมขอแค่นี้เลยผมไม่เอาโปรเทคหลุดด้วย
เออไม่แล้วพี่ชายจะเห็นได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวแปะข้างนอกแล้วเดี๋ยวผมไปดูเองขอไม่เกินวันนี้เที่ยงคืน
ได้ครับ
คนน่าจะไม่อยู่หรือเปล่า
5 คนก็ได้ครับ5 คนก็ได้
ได้ครับได้ได้
เอาแค่นะครับผมไม่เอาอะไรเยอะ
เอา ผมสามคนข้างหน้าดีไหมได้ไหมพี่ เดี๋ยวผมจัดให้เลย
ถามใครนะครับ
เนี่ยผมสามคนเนี่ยพี่ข้างหน้าเนี่ย
4 คนเนี่ยจะมี4 คนใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายตอนนี้เลยถูกไหม
อะไรนะพี่
ถ่ายตอนนี้ลงตอนนี้เลยถูกไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจัดให้เลยอ่ะ
ได้ครับ4 คนก็ได้
อย่าอะ
ถ่ายเดี๋ยวแล้วเราก็ลงเดี๋ยวผมไปดูเอง
อะไรนะพี่
มีด้วยเหรอ
เสร็จแล้วเรา
มันมีเทลมีในช่องเลยเหรอใช่เหรอ
เดี๋ยวผมให้น้องเดี๋ยวผมให้
จริงเหรอ
นินลงนะ
ขอดูคลิปหน่อยดิอยากเห็นอะ
เดี๋ยวผมต้องไปแปะพี่ไอ้DC ใช่ไหม
ได้ครับแปะไหนๆก็ได้เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมให้น้องผมไปแปะให้แล้วกันแล้วพี่
เอ๊ะเราไปแปะเราไปแปะในห้องบาร์สตรีมเมอร์ไหมเราแปะในนั้นนะครับผมไปดู
จริงๆมันมีเทลมีแบบเทลมีหมู่คณะอยู่อ่ะแต่ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ ที่ตอนนั้นให้ใครถ่ายอ่ะคน
อ่ะเยอะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับแค่นี้พอ
ขอบคุณครับ
พี่ขอโทษด้วยครับ
ไอ้เจ๊ขอโทษครับ
ฮัลโหลพี่เตต้าแล้วเทลมีเรามันอยู่ไหนวะพี่ที่พี่ให้วันนั้นที่พี่อาถ่ายไว้อะ
reference เหรอ
ไม่ใช่ tell me เราอะ tell me ของเราอะที่เราถ่ายกันที่ land ที่คนเยอะๆอะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ